คลาสนี้นะคะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหานอนหลับยากเครียดทำให้นอนหลับง่ายขึ้นผ่อนคลายถึงระดับเซลล์ชั้นลึกเลยจริงไม่จริงเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ถามลูกศิษย์ธัญกันเลยดีกว่าเริ่มต้นจากคุณ
ตาลค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนคลาสนี้คะ
จริงเป็นคนชอบนวดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบดูวิธีการนวดผ่อนคลาย แล้วก็เราเป็นคนหลับยากต้องกินยาถึงจะหลับได้อะค่ะ แต่พอดีได้เรียนแล้วก็ได้ทำมันเหมือนกับเราหลับลึกขึ้นโดยไม่ต้องใช้ยาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือโดยปกติเนี่ยคุณตาลเองเป็นคนที่นอนหลับยากต้องใช้ยาตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือการที่มาเรียนที่นี่เนี่ยธัญจะเน้นย้ำเลยว่าให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ก่อนว่าเรารู้สึกยังไงมันผ่อนคลายยังไงเราจะได้ไปทำให้กับลูกค้าได้ถูกแล้วคลาสนี้คือเจ๋งตรงไหนรู้ไหมคะนวดศีรษะแต่หน้าเรียวได้ด้วยรู้สึกหน้าเต็งเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนตึงขึ้นค่ะ พวกเหนียงอะไรเงี้ยก็แบบยกขึ้นด้วยค่ะ
อ๋ออยากจะฝากบอกเพื่อนๆอะไรบ้าง
ก็ถ้าใครสนใจอยู่นะคะ สามารถมาเรียนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา